สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขวิ่งตัวเดียวบนและล่างนะครับผมวิ่งบนและวิ่งล่างนะครับสถิติตั้งต้นก็คือ2พฤษภาคม2564นะครับ เอาจริงๆแล้วสูตรที่ให้คำนวณหรือว่าสูตรที่คำนวณออกมานะครับก็ หลุดด้วย กัน แค่3งวดเท่านั้นนะครับ หลุดวันที่16กันยา64นะครับ16กันยา64นะครับ และก็วันที่16ตุลา64วันที่16พฤศจิกายน64นะครับนอกนั้นก็ยังเดินต่อไปได้นะครับในส่วนของวันที่16มีนานะครับ7นะครับ7นะครับมาที่บนจริงๆแล้ว7ผม เลือกให้ว่ามันน่าจะมาล่างนะครับแต่มันโผล่ที่บนนะครับโผล่ที่บน นะครับสำหรับงวดนี้คือ0และ1นะครับ0และ1นะครับผมก็ จะเลือกให้หรือว่าจับให้นะครับสำหรับเลข1น่าจะมาล่างนะครับเลข1มีโอกาสมาล่างนะครับ ทั้ง1มีโอกาสมาล่างสุดนะครับก็ถ้าบนนะครับ0กับ1ก็มีโอกาสมานะครับ0และ1มีโอกาสมา ข้างบนแต่เปอร์เซ็นต์ของเลข1นะครับส่วนมาก เมื่อคิดออกมาแล้วนะครับก็น่าจะมาล่างมากกว่านะตัวเลข1นะครับตัวเลข1น่าจะมาล่างมากกว่าส่วน0กับ1ถ้าพูดในส่วนของเลขบนนะครับก็มีโอกาสนะครับ0กับ1สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ